สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สู้คนพี่น้อง
เดี๋ยวหาหยัง
มีคนอยู่นำหมู่นี่ปะ
เป็นหยังเป็นหยัง
หึ กูอยากได้ยิน
เอาเป็นหยังจังหวัดใดวะสั่น
อยากจะมือได้ยิน
ยานจะมือดี
พี่น้อง
จังใด
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเบยขาก้อนเห็ดปวก
พอเฮ็ดปวกบ่ จังใดพ่อใหญ่
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงทรงสิกอีหยังอีกบ่
สิกอีหยังอีก
บอกไว้ก่อนเลย
ว่า
เงียบเงียบไว้อย่าเสียงดังอย่ากระโตกกระตาก
อืม อืม
ได้ยินแล้ว เบิ่งแล้ว เงียบไว้ ที่มากก็คือ เจิมเต้นไม่พยาการไส้
อ๋อ
เออพยาการไส้แล้วเจิมเต้นไม่เล่า
เอาแล้วถอยแล้วถอยเต้นไหมบ่
แมน
เต้นเก่าแล้วเป็นหยังพ่อใหญ่เต้นเก่าแล้วเป็นหยัง
เต้นเก่ามาบ่ได้
เต้นเก่ามาบ่ได้
<laughs> นั่นละบัดที่นี่อุ๋งอิ๋งก็เลยไป
อ่า
โอนอัวตามระเบียบมันละ
อ่า
แล้วเล่าได้ไปจังใดบูไปลูบไปค้ำป้ายทะเบียนรถแม่
อ๋อ
เออ เดี๋ยวสิเอาภาพขึ้นให้พี่น้องเบิ่งทะเบียนรถคันนี้บ่มั่นใจว่ารถผู้ใดเด้อนี่ป้ายร้อยเอ็ดนี่ ป้ายทะเบียนกบพะนะกบอ่านว่ากบบ่
<laughs>
กอบอบ่
กอไก่ กอไก่บ่ใหม่
เออว่าจังใดที่พี่น้องป้ายมัน
ก็จะแม่นนานเว้าเนาะพ่อใหญ่
เอามันต้องซุ่มไว้
หืม
เก้าห้าสี่แปดเดี๋ยวขึ้นภาพให้พี่น้องเบิ่งเด้อให้พี่น้องไปคิดเอา
อืม
เออ
เก้าห้าสี่แปด
เออ นั่นละเอาเรื่องนี้จบไป
เรื่องนี้จบแล้วแม่นบ่
บอก บอกมูเจ้าละเด้อแล้วเมื่อคืนนี้ปิดจังใดแน่สาวน้อยเปลี่ยนเพลงทำการแสดงอยู่ที่พัทยาสายสามล้านปากเกลือ
ค่ะ ค่ะ
ว่ากันว่าอาญะมาหลายเวทีแล้ว
ค่ะ
เมื่อคืนนี้กะคนหลายคือเก่านั่นแหละแต่ว่าพิเศษแน่จังหน่อย
จั่งใด จั่งใด
กังโฮมเบิ้งหมอลำ
กางห่มเบิ่งหมอลำ
แมนผู้ลำกะกังโฮม
ค่ะ
อืมเพราะว่าเมื่อคืนนี้ทางพัทยาเมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้อง
ค่ะ
เออฝนตกกะกะบ่ถึงกับว่าแห้งจนแสดงบ่ได้ดอก แต่ว่ากะกะตกหลายอยู่
ค่ะ
อืมนั่นล่ะแล้วบัดที่นี่มันนำมาซึ่งอันนี้ตัวบัดนี้มื้อแรงนี่พี่น้อง ล่าสุดพี่น้องบอสโจได้ออกมาโพสต์น้องกำลังสิรับได้รับแจ้งจากกำนันแกะเพราะว่าเป็นคิวงานกำนันแกะได้มื้อแรง
ค่ะ
เออเพิ่นส่งตรงมาจากสถานที่เลยว่าซั่นว่า
ว่าจั่งใด
คิวงานวันที่สี่ตุลาคมสนามข่างบขสไมระยอง
ค่ะ ค่ะ
อ่าตำบลทับมา
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดระยองของสาวน้อยเปลี่ยนเพลงแบบเต็มวงมือแรงนี้
ค่ะ
ยกเลิก
อ๋อ มื้อแลงนี่ยกเลิก
อืม แมน
ของทีมกำนันแกละแม่นบ่พ่อใหญ่เพราะว่า
แมน น้ำโหง <laughs> เออ
น้ำหง น้ำท่วมพี่น้องน้ำท่วม
แมน ยานี่ฝนตก
ค่ะ
ดีทางภาคไอ้ตะวันออกภาคกลางจังสี่พี่น้องเพิ่นก็เลยน้ำท่วมสำหรับผู้ที่สิเตรียมตัวไปกันนั่นล่ะเพิ่นจังสิได้เตรียมตัวมันบ่ล่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออมื้อแรงหลายๆคนอยู่ต่างจังหวัดยังอยู่ปราจีนปลาหยังจังซี่น้ำ
ค่ะ
บ่ท่วมจังซี่ก็สิว่าห้างเที่ยอยากไปจังซี่นะบัดสิเตรียมตัวไป
อืม อืม ตอนนี้ฝนตกทั่วทุกภูมิภาคเนาะพ่อใหญ่เนาะบ้านเฮาก็เพิ่งสิเซาตกได้มื้อสองมื้อ
อืม แมน อืม
แล้วเป็นจั่งใดมื้อคืนคือได้ยินข่าวว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อเอกแล้วก็แม่น้อยเนาะ
อืม
อ่ามอบรางวัลน้ำใจนี่ล่ะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ ร่วมงาน อืมหลายๆมอบอีกแล้วพี่น้องเป็นจังไดหลังจากที่ถืกฝนมาหลายมื้อแล้วเนาะ
มอบอีกแล้วบอกอุ้งอิง อืม อืม อืม
ก็อยากส่งกำลังใจให้กันนี่ล่ะ เจ้าของได้รับมาจาก เอฟ ซี แฟนคลับก็มีการเอ่อแบ่งปันมีการส่งต่อ
อืม
ให้ศิลปินให้บ่แม่นศิลปินให้กับบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ว่ากันว่าเพิ่นอาจสิบ่ได้รับโอกาสแม่นบ่ล่ะอาจสิบ่ได้รับโอกาสคือจังศิลปินด้านหน้าเวที
อืม อืม อืม
นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีการมอบเอ่อเงินจำนวนหนึ่งให้บ่ว่าสิเป็นอาจารย์นักดนตรี หรือว่าทีมคอนวอยจังซี่แหมื
อืม อ ม
หลายๆเทื่อพี่น้องที่เฮาสิเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถือได้ว่าเป็นตัวแทนของพ่อแม่นบ่เป็นตัวแทนของบอสโจนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
มอบรางวัลน้ำใจให้กับคนทำงานให้กับบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม อ่าถ้าสั่นเราสิได้รับฉายาว่าบอสน้อยบ่เนาะนี่ล่ะบอสน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงอืม
อืม ค่ะ ก็ถือว่าอ่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะคือจังว่าเป็นบอสน้อย
อืม
สมฉายาบอสน้อยพ่อใหญ่
อืม อืม
นั่นล่ะเพิ่นเล็งเห็นถึงคือว่าน้องเคยผ่านจุดนี้มาแล้วจังซี่แหม
อืม
จุดที่ว่าเจ้าของอาจสิบ่ได้รับโอกาสอย่างเต็มที่จังซี่เนาะอืมเพิ่นก็เห็นว่า
อืม
เออ แต่ละตำแหน่งจังซี่ก็ลำบากคือกันจังซี่แหม
แมน แล้วตำแหน่งที่ก้าวถึงมานี่ก็บ่ใครได้รับทิป
ค่ะ ค่ะ
รับพวงมาลัยจาก เอฟ ซี แฟนคลับเพราะว่าเพิ่นอยู่เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ ค่ะ
เอ่ออีหล่าก็เล็งเห็นนี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าดูงัวให้ดูหางดูนางให้ดูแม่
ค่ะ
บ่ผิดจากแม่เลยเด้
ค่ะ
แม่หน่อยนี่ก็สปอร์ตคือกันเด้แม่หน่อยนี่หลายๆครั้งสิเห็นว่าแม่มีการได้เงินค่าโตลูกสงลูกสาวมาจังซี่แม่นบ่
ค่ะ
นำไปให้กับทีมงาน
ค่ะ
อืมงวดก้อนก็ซื้ออันนี้อยู่แนวกินนั่นเด้ สองหมื่นกว่าบาทนั่น
ค่ะ ค่ะ
เอ่องวดที่ว่าได้ค่าโตที่ว่าไปทั่วมินิคอนเสิร์ตมาหาแสนนั่น
บอ้ส อืมบอสโจโอนเงินให้
อืม แม่นแม่หน่อยก็โอนขึ้นไปอีก
ค่ะ
สองหมื่นห้า ว่าอันให้ซื้อแนวอยู่แนวกินให้อัน
ค่ะ ค่ะ
อันบุคลากรสาวน้อยเปลี่ยนเป็นแพงเด้อซอยกัน
ค่ะ
อืมพูดแล้วควบใจง่ายใจเตรียมเพิ่น
อืม
อืม
นี่ล่ะมันก็เลยเฮ็ดให้ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงอบอุ่นขึ้นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นครอบครัวใหญ่
นั่นล่ะ แมน
ถ้าฮักกันไว้ดีกว่าซังกันพี่น้องนี่ล่ะ
แมนแล้ว
อ่าเมื่อเจ้าของได้รับโอกาสดีๆจาก เอฟ ซี แฟนคลับจังซี่ก็มีการแบ่งปันบ่เก็บบ่อักไว้ผู้เดียวสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ครอบครัวของแม่น้อยพ่อเอกเนาะก็ขอชื่นชม
อืม อืม อ่าส่วนหนึ่งก็มาจาก เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะน้องก็ถือว่าส่งต่อซะไปเอ่อแล้วเมื่อคืนนี้อุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงนี่แหละพี่น้องก็ได้ออกมาโพสต์เนาะส่งงานวันนี้ค่ะขอบพระคุณมาลัยจากบ้านฮักลิงน้อยพุ่น
ค่ะ ค่ะ
บ้านฮักน้องเจ้าเป็นมีจักหลังต่อจักหลังเนาะ
อืม บ้านฮักลิงน้อยค่ะ
อืม แม่สุวรรณีทีมงานขอบตาดำ
ค่ะ
มาลัยด้านหน้าเวทีขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่หักแพงอีหล่าเด้อจ้า
ค่ะ
ขอบพระคุณที่ติดตามผลงานเพลงของอีหล่ามาตลอดหักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้าพูน
อืม
เออได้เห็นได้ยินจังสี่อ่าพอหักแม่หักกะยิ้มหน้าบงหน้าบานพุ่นเด้
ค่ะ
เออบัดย่ามไปย่ามใดก็ได้รับการ support เป็นอย่างดีสำหรับอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ ซึ่งสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าอ่ามีน้ำใจเฉพาะกับศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าองค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้น
อืม อืม
คือจังล่าสุดสำหรับฮอยใจบั้งไฟแสนของค่ายโตเกียวมิวสิกของผู้ละทางค่ายอ่าแสงทองฟินแลนด์ผู้ละพี่น้องเป็นค่ายเพลงใหม่ของเพิ่นสำหรับโตเกียวมิวสิกปล่อยเพลงออกมาได้หนึ่งมื้อเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม อืม
น้องอุ๋งอิ๋งก็มีการส่งกำลังใจให้ปังๆนะคะว่าซั่นพ่อใหญ่
แมน
นั่นล่ะเอฟซี
เออ
แฟนคลับก็เข้าไปชื่นชมเนาะ
อืม
สำหรับความมีน้ำใจของศิลปิน
นั่นแหละพี่น้องเอ้าเห็นจังสี่จังสั่นแล้วก็ได้อืมบ่หลงสิหักนั่งไปบ่ได้แล้วว่าเมื่อคืนฝนตกตกแม่
ค่ะ จังไหนพ่อใหญ่
อุ๋งอิ๋งออกมาฝนเศร้าตกเลยเนาะเออจังสิคักบ่คัก
อืม ค่ะ
แล้วเมื่อคืนนี่ใส่สุดสีชมพูพี่น้องโอ้ย
ค่ะ ออร่า
สวยเออ
อืมออร่า
ลูกสาวคอยลูกสาวคอย
อืม
ลูกสาวพยผ่านมางามขึ้นงามขึ้นแท้พุ่นใส่สุดเพชรอันที่ว่าแม่หน่อยไปตัดมากกะแห้งโก
ค่ะ ค่ะ
อืมนั่นล่ะ
เอาจังสั่นล่ะพ่อใหญ่สุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้ศิลปินสู่วงนั่นล่ะพ่อใหญ่เพราะว่าช่วงนี้การเดินทางฝนตกหลายพี่น้องทุกพื้นที่เนาะเดินทางก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางขับขี่ปลอดภัยสุขคนนั่นล่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้เอาจังสั่นบ่พ่อใหญ่
อืม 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 อืม
ค่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ